ผมกลัวอย่างเดียวกลัวแม่งชอบเตะกระจับไปเนี่ย เนี่ยไอ้เหี้ยแม่ง แม่งยิงไม่จับ ไอ้เหี้ยแม่งชอบเล่นตุกติกอ่ะ แม่งชอบ เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่ จบ
เกมมันบ้างเดียว เกมมันบ้างเดียว แม่งเป็นเสี่ยว ปัญหาน่ะ
Warning, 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 I take point. มา จบ 20 วิ 20 วิ 20 วิจบ โอ้ย ลงลงลง ลงลง เร็วฮาวิ่งเร็วฮาวิ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
แม่งใส่ตุกติกว่ะ เฮียแม่งตุกติกว่ะ เฮีย เอาหามต่อยท้องมึงก็ต่อยท้องเอา อ๋อต่อยท้องมึงต่อยนัง
เอาบ่ต่อยกันเลยเอา
เอ้ย แม่งต่อยท้องไงนังเขาบอกว่ากินเขามาแล้ว
เอามาเอา
เขาบอกไม่ต่อยท้องมันต่อยท้อง
I can feel it
มึงต่อยท้องแม่บอกไม่ให้ต่อยหรอก
ต่อยท้องได้
ไม่ให้ต่อยกินข้าวมึงอ่ะ กลัวจะเถียงหน้ากรรมการไหม
กินข้าวก่อนจะต่อยท้องไม่ได้
มึงอ่านต่อยท้องไหม
เออเอา
เหี้ยกับมึงต่อยท้องมึงเล่นตุกติกไว้เหลือมึงเอา มึงต่อยท้องกูเตะมึงรอเปล่าล่ะ
เอาต่อยหน้าได้เอา
เออ
ไม่ต้องเสียหาย ไม่ต้องเสียหายเด้อ
แม่งใส่สมองสิ ไปยีเล่นกับมึง เหี้ยเขาไปต่อยท้องต่อยมึง
เอาไปต่อย
เนี่ยจีบไปจับแม่ง เหี้ยกรรมการก็จับแพ้เลย แม่งจีบไปจับมึงเดียวโลกเตะใครทำมึงบ่ล่ะ แม่นเว้ย แม่นบ่เนี่ยนี่ต่อยท้องเขาแม่นี่ต่อยท้องเขานี่
ใช่นะ
ไม่ได้เรียนเนาะ ไอ้ลูกนั้นไม่มีการนับนะ
เอา
ไม่มีการนับถือว่าไม่นับชิงดำเลย ชิงดำชิงดำ เอ้ย ไป ไปได้ล่วงแล้วมึงอ่ะมึงล่วงแล้ว เดี๋ยว แบบไปเอาแยกกันเฮ้ย แม่งเฝ้าเลยเดียว เหี้ย บ้าเหรอ มันจับขาเงี้ยเหรอ เอาไป เอาไป ไป เฮ้ย ไปนับเลยนับเลย 1 2 4 5 8นะ
ไป
เออเหี้ย ไป ไปไป เฮ้ย เอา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  ไปเร็ว ไปดิ เนี่ย เมาเหรอ มึงเทปอยู่ ไปเล่นกับมึงเล่นอยู่อ่ะ มันเตะแบบนี้ ทำไมเพื่อน เบาไหม นี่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 จับ เดี๋ยว ไอ้คอกู แม่ต่อยที่คอ เอาไปต่อยทองมึงก็ต่อยทองเหรอ แค่ฟ้ากูละมึง มายกเลย มายกเลยมาจับมือ
ใครชนะใครชนะ ใครชนะ